อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ เยเรมีย์บทที่ 37 38 39 ฮีบรูบทที่ 3 ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2022 เยเรมีย์บทที่ 37 ความหวังที่สูญเปล่าของเสเดคียา เสเดคียาโอรสของโยสิยาผู้ซึ่งเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ทรงตั้งให้เป็นกษัตริย์ในแผ่นดินยูดาห์ได้ทรงราชแทนโคนียาโอรสของเยโฮยาคิม แต่ท่านเองและข้าราชการของท่านและประชาชนแห่งแผ่นดินไม่ได้ฟังพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์ตรัสผ่านทางเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะ กษัตริย์เสเดคียาทรงใช้เยฮูคาบุตรเชเรมียาและเสฟันยาปุโรหิตบุตรมาอาเสยาให้ไปหาเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่าขออธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของเราเพื่อเรา ส่วนเยเรมีย์นั้นยังมีเข้านอกออกในท่ามกลางประชาชนเพราะท่านยังไม่ได้ถูกขังคุก กองทัพของฟาโรห์ได้ออกจากอียิปต์เมื่อคนเคลเดียผู้ซึ่งกำลังล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่ได้ทราบข่าวนั้นเขาทั้งหลายก็ถอยทัพไปจากกรุงเยรูซาเล็ม พระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะว่าพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลได้ตรัสดังนี้ว่าเจ้าจงไปบอกกษัตริย์แห่งยูดาห์ผู้ใช้มาไต่ถามเราว่าจะดูสิกองทัพของฟาโรห์ซึ่งมาช่วยกำลังจะกลับไปยังอียิปต์แผ่นดินของเขาและคนเคลเดียจะกลับมาต่อสู้กับกรุงนี้พวกเขาจะยึดได้และเผาเสียด้วยไฟ เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าอย่าล่อลวงตัวเองโดยการกล่าวว่า คนเคลเดียจะถอยออกไปจากเราแน่เพราะเขาจะไม่ถอยออกไป ถึงแม้ว่าเจ้าจะทำให้กองทัพทั้งสิ้นของคนเคลเดียที่กำลังต่อสู้จะพ่ายแพ้และมีเหลือแต่คนที่บาดเจ็บอยู่ในเต็นท์ของเขาเท่านั้นพวกเขาก็ลุกขึ้นและเผากรุงนี้เสียด้วยไฟเยเรมีย์ถูกจำคุกเมื่อกองทัพของคนเคลเดียได้ถอยจากกรุงเยรูซาเล็มเพราะกองทัพของฟาโรห์เข้ามาประชิดเยเรมีย์ก็ออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มมุ่งไปยังแผ่นดินเบนจามินเพื่อ จะรับส่วนแบ่งของท่านท่ามกลางประชาชนที่นั่นเมื่อท่านอยู่ที่นั่นประตูเบนจามินทหารยามหนึ่งที่ชื่ออิริยาบุตรเชเรมียาผู้เป็นบุตรฮานันยาได้จับเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่าท่านกำลังหนีไปหาคนเคลเดียและเยเรมีย์ตอบไม่จริงข้าพเจ้าไปได้หนีไปหาคนเคลเดียแต่อิริยาไม่ฟังท่านและเยเรมีย์นำมาหาเจ้านายและบรรดาเจ้านายก็เดือดดาลต่อเยเรมีย์และพวกเขาก็ตีท่านและขังไว้ในบ้านของโยนาธานเลขานุการซึ่งทำให้เป็นคุกดังนั้นเยเรมีย์จึงถูกขังอยู่ในคุกมืดและอยู่ที่นั่นหลายวันและกษัตริย์เสเดคียาทรงใช้ให้คนไปเอาตัวท่านมากษัตริย์ทรงสอบถามท่านเป็นการลับในพระราชวังว่ามีพระวจนะมาจากพระยาเวห์บ้างหรือไม่ เยเรมีย์ทูลว่ามีพระยาค่ะแล้วท่านทูลอีกว่าฟา ฝ่าพระบาทจะถูกมอบไว้ในมือของกษัตริย์แห่งบาบิโลนเยเรมีย์ได้ทูลกษัตริย์เศเดคียาอีกว่าข้าพระบาทได้ทำอะไรผิดต่อฝ่าพระบาทหรือต่อข้าราชการของฝ่าพระบาทหรือต่อคนชนชาตินี้ฝ่าพระบาทจึง ได้จำขังฝ่าพระบาทไว้ในคุกผู้เผยพระวจนะ ของฝ่าพระบาทผู้ใดทูลเผยพระวจนะต่อฝ่าพระบาทกษัตริย์แห่งบาบิโลนจะ ไม่มาต่อสู้ฝ่าพระบาทหรือต่อสู้แผ่นดินนี้นั้นอยู่ที่ไหน บัดนี้ข้าแต่กษัตริย์เจ้านายของข้าพระบาทขอทรงฟังขอคำทูลของข้าฝ่าพระบาทมาอยู่เฉพาะพระพักตร์ของฝ่าพระบาทขออย่าทรง ส่งข้าพระบาทกลับไปที่บ้านของโยนาธานเลขานุการนั้นเลย ทรงว่าข้าพระบาทจะตายเสียที่นั่น กษัตริย์เศเดคียาจึงมีรับสั่งเขาและมอบเยเรมีย์ไว้ที่บริเวณทหารรักษาพระองค์และเขาให้ขนมปังแก่ท่านวันละก้อน จากถนนช่างทำถนนจนขนมปังในกรุง ทั้งหมดเยเรมีย์จึงค้างอยู่ในบริเวณทหารรักษาพระองค์อย่างนั้น เยเรมีย์บทที่38เยเรมีย์ ในที่ขังน้ำเชฟาทิยาบุตรมัทชานเกดาลิยาบุตรปาเชอร์และ ยูคาบุตรเชเรมียาและปาเชอร์บุตรมันคียาได้ยินถ้อยคำของเยเรมีย์ที่กล่าวแก่ประชาชนว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าคนที่ยังอยู่ในกรุงจะต้องตายด้วยดาบด้วยการกันดารอาหารและด้วยภัยพิบัติแต่คนที่ออกไปหาคนเคลเดียจะมีชีวิตอยู่เขาจะมีชีวิตเป็นบำเหน็จแห่งการสงครามและยังมีชีวิตอยู่พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า กรุงนี้จะถูกมอบไว้ในมือของกองทัพของกษัตริย์แห่งบาบิโลนและท่านจะยึดไว้และบรรดาเจ้านายจึงทูลกษัตริย์ว่าขอทรงประหารชายคนนี้เสียเพราะเขาทำให้มือของทหารที่อยู่ในเมืองนี้อ่อนลงทั้งมือของประชาชนทั้งหมดด้วยและการพูดถ้อยคำเช่นนี้พวกเขา เพราะเขาทำให้มือของทหารเหลืออยู่ในมือนี้อ่อนลงทั้งมือของประชาชนทั้งหมดด้วยโดยพูดถ้อยคำเช่นนี้แก่พวกเขาเพราะชายคนนี้ไม่ได้แสวงหาสวัสดิภาพและชนชาติแต่หาความหายนะกษัตริย์เศเดคียาตรัสว่านี่นะชายคนนี้อยู่ในมือของพวกท่านเพราะกษัตริย์ไม่สามารถขัดต่อพวกท่านได้เขาจึงจับเยเรมีย์หย่อนลงไปในที่ขังน้ำของมันคียาโอรสของกษัตริย์ซึ่งอยู่ในบริเวณทหารรักษาพระองค์เขาเอาเชือกหย่อนเยเรมีย์ไปในการขังน้ำมันไม่มีน้ำมีแต่โคลนและเยเรมีย์ก็จมลงไปในโคลน เอเบดเมเลกช่วยเหลือเยเรมีย์ เมื่อเอเบดเมเลกของคนคุชข้าราชการสำนักในพระราชวังได้ยินว่า เขาหย่อนเยเรมีย์ลงไปในที่ขังน้ำมันส่วนกษัตริย์ประทับอยู่ที่ประทับประตูบนเจมิน เอเบดเมเลกก็ออกไปจากพระราชวังและทูลกษัตริย์ว่า ข้าแต่กษัตริย์เจ้านายของข้าพระองค์คนเหล่านี้ได้ทำการ ชั่วร้ายทุกอย่างต่อเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะในโดยเลี้ยงทิ้งลงไปในที่ขังน้ำ ท่านคงหิวตายที่นั่นเพราะในกรุงนี้ไม่มีขนมปังเหลืออยู่เลยกษัตริย์มีความรับสั่งแก่ เอเบดเมเลคนคูชว่าจงเอาคนไปจากที่นี่กับเจ้านายกับเจ้า30คนแล้วฉุดเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะออกมาจากที่ขังน้ำก่อนตาย เอเบดเมเลกจงนำคนไปที่พระราชวังไปยังตู้เสื้อผ้า ในโรงพัสดุเพื่อเอาผ้าเก่าๆและเสื้อผ้าขาดๆและเขาเอาเชือกผูกหย่อนลงไปให้เยเรมีย์ในห้องน้ำ แล้วเอเบดเมเลกคนคุชพูดกับเยเรมีย์ว่าท่านจงคล้องผ้าและเสื้อเก่านั้นไม่ให้ ใต้รักแร้ รองเชือกไว้เยเรมีย์ก็ทำตามและเขาก็ฉุดเยเรมีย์ขึ้นมาด้วยเชือกและยกท่านขึ้นจากห้องน้ำ ยกขึ้นมาจากที่ขังน้ำและเยเรมีย์ก็ค้างอยู่ในรักษาพระองค์เศเดคียาทรงปรึกษากับเยเรมีย์อีกกษัตริย์เศเดคียาทรงใช้คนไปนำเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะที่มาทางเข้าช่องที่3ของพระวิหารของ แห่งพระยาเวห์และกษัตริย์ตรัสกับเยเรมีย์ว่าเราจะถามท่านสักข้อหนึ่งขออย่าปิดบัง เราเลย เยเรมีย์จึง ทูลเศเดคียาว่าถ้าข้าพระบาทจะทูลพระบาทฝ่าพระบาทก็จะทรงประหารข้าพระบาทแน่ไม่ใช่หรือแต่ข้า พระบาทจะถวายคำปรึกษาฝ่าพระบาทก็จะไม่ทรงฟังข้า พระบาทแล้วกษัตริย์เศเดคียาก็ทรงสาบานแก่เยเรมีย์เป็นการลับว่า พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างชีวิตของเราทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด เราจะไม่ประหารท่านหรือมอบท่านไว้ในมือของคนเหล่านี้ที่แสวงหาชีวิตของท่าน และเยเรมีย์ทูลเศเดคียาว่า พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพและพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ข้าฝ่าพระบาทจะยอมมอบตัวแก่เจ้านายของกษัตริย์บาบิโลนและฝ่าพระบาทจะรอดชีวิตและกรุงนี้จะไม่ต้องถูกไฟเผาฝ่าพระบาทวงวานของฝ่าพระบาทจะมีชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าฝ่าพระบาทไม่ยอมมอบตัวแก่เจ้านายของ ฝ่าพระบาทไม่ยอมมอบตัวแก่เจ้านายของกษัตริย์บาบิโลนแล้ว กรุงนี้จะต้องถูกมอบไว้ในมือของคนเคลเดียและพวกเขาจะ เอาไฟเผาเสียและฝ่าพระบาทจะหนีไม่รอดจากมือของพวกเขากษัตริย์เซเดคียาจึงตรัสกับเยเรมีย์ว่าเรากลัวพวกคนยูดาห์ซึ่งเล็ดลอดไปหาคนเคลเดียเกรงว่าจะถูกมอบ ให้แก่พวกนั้นและพวกเขาจะทำความอัปยศแก่เราเยเรมีย์ทูลว่าพวกเขาจะไม่ยอม มอบฝ่าพระบาทไว้ของฝ่าพระบาทของฟังสู่เสียงของพระยาเวห์ตามที่ฝ่าพระบาท ได้ทูลฝ่าพระบาทจะเป็นการดีต่อฝ่าพระบาทและ ฝ่าพระบาทจะทรงพระชนอยู่แต่ถ้าฝ่าพระบาทไม่ยอมมอบตัวนี่คือสิ่งที่พระยาเวห์จะแสดง ต่อข้าพระบาทนี่นะผู้หญิงทุกคนที่เหลืออยู่ในวังของกษัตริย์แห่งยูดาห์จะถูกนำออกไปให้เจ้านายของกษัตริย์แห่งบาบิโลนและพวกนางจะ กล่าวว่าพระสหายที่ฝ่าพระบาทให้วางพระทัยได้หลอกลวงฝ่าพระบาทและได้ชนะฝ่าพระบาทและเมื่อฝ่าพระบาท ของฝ่าพระบาทจมลงในโคลนเขาทั้งหลายก็หันไปจากฝ่าพระบาทเขาจะพาฝ่าพระบาทสนมมเหสีและบรรดารถของฝ่าพระบาทไปให้คนเคลเดียและฝ่าพระบาทเองจะไม่ทรงรอดไปจากมือของพวกเขาแต่ฝ่าพระบาทจะถูกกษัตริย์แห่งบาบิโลนจับได้และกรุงนี้จะถูก เผาเสียด้วยไฟแล้วเสเดคียาตรัสกับเยเรมีย์ว่าอย่าให้ใคร รู้ถ้อยคำเหล่านี้และท่านจะไม่ตายถ้าพวกเจ้าได้ยินว่า เราพูดกับท่านและมาหาท่านกล่าวว่าจงบอกว่าเจ้าทูลอะไรกับกษัตริย์และกษัตริย์ตรัสอะไรกับเจ้าอย่าปิดบังเราเลยและเราจะไม่ฆ่าเจ้าจงบอกพวกเขาว่าข้าพเจ้าได้ทูลขอต่อกษัตริย์ไม่ให้พระองค์ทรง ส่งข้าพเจ้ากลับไปที่บ้านของโยนาธานเพื่อให้ตายเสียที่นั่นและเจ้านายทั้งปวงก็มาหาเยเรมีย์และ ซักถามท่านและท่านก็ตอบเขาตามที่กษัตริย์แห่ง ทรงแนะนำท่านพวกเขาจึง ถามท่านเพราะการสนทนานั้นไม่มีใครได้ยินและเยเรมีย์ก็ตกค้างอยู่ในบริเวณสถานรักษาพระองค์จนถึงวันที่เยรูซาเล็มถูกยึด เยเรมีย์บทที่39การล่มสลายของกรุงเยรูซาเล็มในปีที่9ของเสเดคียากษัตริย์แห่งยูดาห์ในเดือนที่10แห่งเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนและกองทัพทั้งสิ้นของพระองค์ได้มาสู้รบกับกรุงเยรูซาเล็มและได้ล้อมไว้ ในปีที่4แห่งรัชกาลเสเดคียา เมื่อวันที่9ของเดือนที่14กรุงนั้นก็แตกเมื่อเขายึดกรุงเยรูซาเล็มได้แล้วบรรดาเจ้านายของกษัตริย์แห่งบาบิโลนได้เข้ามานั่งที่ประตูกลางมีเนอร์กันชาเลเซอร์ สัมกาเนโบ สารเซคีมเป็น รับสารีดและเนอร์กานาเลเซอร์ผู้เป็นรับมัก และบรรดาข้าราชการที่เหลืออยู่ทั้งสิ้นของกษัตริย์แห่งบาบิโลนเมื่อเสเดคียากษัตริย์แห่งยูดาห์และบรรดาทหารได้เห็นแล้วพวกเขาก็หนีออกจากกรุงในเวลากลางคืนไปทางพระราชอุทยานทางประตูระหว่างกำแพงทั้งสองและพวกเขาได้หนีมุ่งไปอย่างที่ราบ แต่กองทัพของคนเคลเดียได้ติดตามพวกเขาไปยังไม่ทันเสเดคียาณที่ราบเมืองเยริโคและเมื่อเขาทั้งหลายจับพระองค์ได้แล้วเขานำพระองค์ไปยัง เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนที่ตำบลริบลาในแผ่นดินฮามัต และเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงพิพากษา โทษของพระองค์กษัตริย์แห่งบาบิโลนทรงประหารบรรดารถของเสเดคียาที่ตำบล ริบลาต่อหน้าต่อตาพระองค์และกษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ทรงประหารพวกขุนนางทั้งสิ้นของยูดาห์เสียพระองค์ทรงทำให้พระเนตรของเสเดคียาบอดไปแล้วตีรวนพระองค์ไว้เพื่อที่จะนำไปบาบิโลนคนเคลเดียได้เผาพระราชวัง และบ้านเรือนของประชาชนและพังกำแพงกรุงเยรูซาเล็มเสียแล้ว และเนบูซาระดานผู้บัญชาการทหารพระองค์ได้รับจับประชาชนที่เหลืออยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเชลยพาไปยังบาบิโลนรวมถึงคนที่เล็ดลอดมาหาท่านและประชาชนที่เหลืออยู่เนบูซาระดานผู้บัญชาการทหารรักษาองค์ได้ ได้ทิ้งคนจนที่ไม่มีสมบัติอะไรไว้ในแผ่นดินยูดาห์ บ้างและในเวลาเดียวกันได้มอบสวนองุ่นและไร่นาแก่เขา การเยเรมีย์ระลึกถึงเอเบดเมเลกเมื่อได้รับการปลดปล่อยเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลน บัญชาเนบูซารา ดานผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เกี่ยวกับเยเรมีย์ว่าจงรับท่านไปดูแลท่านให้ดีและอย่าทำอันตรายแก่ท่าน แต่จงทำแก่ท่านตามที่ท่านบอกดังนั้นเนบูซาราดานผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เนบูซัตบานผู้เป็น รับสารีเนกันชาเรเซอร์ผู้เป็นรับมักและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อื่นๆแห่งบาบิโลนได้ใช้คนไปนำเยเรมีย์มาจากบริเวณทหารรักษาพระองค์เขาทั้งหลายมอบหมายไว้กับเกดาลียาบุตรอาหิคัมผู้เป็นบุตร ชาฟานทำให้นำท่านไปบ้านดังนั้นท่านจึงได้อยู่ท่ามกลางประชาชน พระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์ขณะที่ท่านถูกขังอยู่บริเวณทหารรักษาพระองค์นั้นจงไปบอกเอเบดเมเลคคนคุชว่าพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่านี้นะเราจะให้ถ้อยคำของเรามีอยู่ ที่มีอยู่ต่อกรุงนี้สำเร็จในทางร้ายไม่ใช่ดีและจะทำสำเร็จต่อหน้าเจ้า ในวันนั้นพระยาเวห์ตรัสว่าแต่เราจะช่วยกู้เจ้าในวันนั้นและเขาจะไม่มอบเจ้าไว้ในมือของคนที่เจ้ากลัว เพราะเราจะช่วยเจ้าให้รอดเป็นแน่และเจ้าจะไม่ล้มลงด้วย ดาบและเจ้าจะมีชีวิตเป็นบำเหน็จแห่งการสงครามเพราะเจ้าไว้วางใจในเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละอ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบฮีบรูบทที่3พระเยซูทรงยิ่งใหญ่กว่าโมเสส เพราะฉะนั้นพี่น้องธรรมิกชนทั้งหลายผู้มีส่วนร่วมในการทรงเรียกจากสวรรค์จงพิจารณาดูพระเยซูผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มาและเป็น ผู้เป็นมหาปุโรหิตที่ประกาศว่าเชื่อ พระองค์ทรงซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าผู้ทรงแต่งตั้งพระองค์ไว้เหมือนอย่างที่โมเสสซื่อสัตย์ในชุมนุมชนของพระเจ้า แต่ถึงกระนั้นพระเยซูก็ทรงสมควรได้รับพระเกียรติมากกว่าโมเสสเช่นเดียวกับที่ผู้สร้างบ้านย่อมมีเกียรติยิ่งกว่าตัวบ้าน เพราะว่าบ้านทุกหลังต้องมีคนสร้างแต่ผู้ที่สร้างสิ่งทั้งปวงคือพระเจ้าโมเสสนั้นซื่อสัตย์ในชุมนุมชนทั้งสิ้นของพระเจ้าในฐานะผู้รับใช้เพื่อเป็นพยานถึงเรื่องต่างๆที่พระเจ้าจะตรัสในภายหลัง แต่พระคริสต์นั้นทรงซื่อสัตย์ในฐานะพระบุตรผู้อยู่เหนือชุมนุมชนของพระเจ้าและเราจะเป็นชุมนุมชนนั้นหากเพียงแต่เราจะยึดมั่นใน มั่นใจและความภูมิใจในความหวังนั้น การหยุดพักสำหรับประชากรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นตามที่พระสัญญาบริสุทธิ์ตรัสว่าวันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นเหมือนอย่างในการกบฏครั้งนั้นในวันที่ทดลองในถิ่นทุรกันดารที่บรรพบุรุษของท่านทดลองเรา โดยพิสูจน์เราแม้ว่าพวกเขาเห็นกิจการต่างๆของเราตลอด40 ปี เพราะฉะนั้นเราจึงโกรธคนในยุคนั้นและว่า ใจของพวกเขาหลงผิดอยู่เสมอพวกเขาไม่รู้จักทางของเรา ตามที่เราปฏิญาณด้วยความโกรธว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของเรานี่นะพี่น้องทั้งหลายจะจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีคนหนึ่งคนใดในพวกท่านมีใจชั่วร้ายไม่เชื่อใจคือใจที่ พาท่านหลงไปจากพระเจ้าและทรงพระชน ผู้ทรงพระชนแต่จงหนุนใจกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไป เพราะการล่อลวงของบาป เพราะเรามีส่วนร่วมในพระคริสต์ถ้าเราเพียงแต่ยึดมั่นที่เราอยู่ในตอนนั้นไม่ไว้ ตอนต้นไว้ให้มั่นคงจนถึงที่สุด ตั้งคำกล่าวที่ว่าวันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นเหมือนอย่างในการกบฏครั้งนั้นใครเล่าที่ได้ยินเสียงแล้วยังกบฏก็คือทุกคนที่โมเสสนำออกจากอียิปต์ไม่ใช่หรือแล้วใครเล่าที่พระองค์จะทรงพระพิโรธตลอด40 ปีนั้นคือคนเหล่านั้น ที่ทำบาปและซากศพของพวกเขาถูกทิ้งในถิ่นทุรกันดารไม่ใช่หรือ และกับใครเล่าที่พระองค์ทรงปฏิญาณว่าจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของพระองค์ก็คนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าการที่พวกท่านไม่สามารถเข้าไปใน นั้นก็เพราะพวกเขาขาดความเชื่อถือ จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบประจำวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2022 อาเมน